สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัวอย่างนี้เราแกะมาเรียบร้อยหมดแล้วครับ เป็นการ์ดจอของตัว GIGABYTE นะครับ เป็นการ์ดจอรุ่น หนึ่ง จี ที เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งหกหกศูนย์ โอ ซี หก จิก นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น จี ที เอ็กซ์ หรือว่ามันเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปดูใน Windows แล้วกันนะครับ มันขึ้นโค้ดแบบนี้เนาะ จำไม่ได้นะครับว่าเป็น จี ที เอ็กซ์ หรือใครรู้ก็เมนมาแล้วกันนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยอาการเสียของเขาก็คือบอร์ดของเขามันจะเบี้ยวๆนะครับ ก็คือบอร์ดนี้น่าจะโดนความรุนแรงหรือทำร่วงมานะครับ มันก็จะเอียงๆโค้งๆเห็นไหมครับผม อาการเสียของเขาก็คือเราที่เราเช็คไปคร่าวๆนะครับ มันก็ เช็ค เหมือนเช็คพื้นฐานเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเช็คพื้นฐานเหมือนเดิมก็คือ คือตัวฟิวส์สิบสองโวลต์เนี่ยมันขาดนะครับ สิบสองโวลต์ก็คือด้านนี้ <coughs> ด้านนี้นะครับคือสิบสองโวลต์มันขาดเลย เรามาวัดกันให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยพอเรามาวัด สิบสองโวลต์นะครับ สิบสองชุดสอง สิบสองโวลต์เนี่ย ก็คือมันขาดนะครับ เห็นไหมครับ ปกติถ้ามันไม่ขาดตรงฟิวส์เนี่ย เราต้องวัดได้ประมาณแบบนี้นะครับ พอถ้าเรารู้ว่าฟิวส์ขาดนะครับ เราเราคิดได้เลยนะครับ ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรที่ช็อตแน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่ามันช็อตหรือเปล่า เราก็เอามิเตอร์นะครับ จิ้มไปที่ขาโครงหรือขา ground นั่นเอง แล้วเราก็เทียบ ground นะครับ ว่ามันชนกันหรือเปล่า โอเค ground ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็วัดหลังฟิวส์นะครับ ผมว่า มันมีอุปกรณ์ตัวไหนที่มันช็อตนะครับ ผมก็คือไม่ได้มีไม่ใช่ว่ามีอุปกรณ์ แต่เราอยากรู้ว่ามันช็อตหรือเปล่า โอเค เราก็จิ้มไปที่หลังฟิวส์นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มัน มันช็อตเหมือนเราแตะมิเตอร์แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ปกติแล้วเนี่ยมันต้องไม่ช็อตแบบนี้ อันนี้มันไม่ช็อตเพราะว่าฟิวส์มันขาดไปแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอเห็นไหมครับวัด R R นี้ไม่ขาดนะครับ R นี้ไม่ขาด แต่พอเรามาวัดที่ตัวฟิวส์ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือ มันช็อตนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการที่เราจะซ่อมก็คือเราต้องหาตัวช็อตให้เจอนะครับ เราต้องหาตัวช็อตให้เจอ ว่าเราต้องมาดูนะครับว่าจากอุปกรณ์ทั้งหมดเลยเนี่ย สิบสอง โวลต์เนี่ยมันวิ่งไปไหนบ้างนะครับ สิบสอง โวลต์มันก็จะวิ่งมาทางพวก MOSFET พวกประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี สิบสอง โวลต์ด้านบนนะครับ ที่จะวิ่งมาชุดโซนแบบนี้เหมือนกันนะครับ คือ สิบสอง โวลต์ทั้งสองด้านเนี่ยมันจะมาทั้งสอง แล้วมาแบ่งกันเหมือนประมาณครึ่งๆนะครับ แต่ถ้าเกิดจะแบ่งครึ่งไหนเนี่ยเราต้องมารับลายวงจร วัดลายวงจรนะครับ หรือว่ามี schematic ก็เปิดดูจาก schematic ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ จากที่เราเช็คไปคร่าวๆแล้วเนี่ยก็คือเราเช็คพวกนี้หมดแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาทำการ write นะครับ ก็คือเรารู้พวกนี้เราเช็คนะครับว่าอุปกรณ์ไม่เสียตอนนี้เราก็จะมายกอุปกรณ์ที่มันเสียกันเลยแล้วกันนะครับ ที่เราวัดเจอนะครับ ก็คือซึ่งเป็นตัว C filter ตัวนี้นะครับ ที่มันช็อตนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ C filter นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี C อยู่หนึ่งตัวตัวนี้นะครับผม อ่า อันนี้เราเช็คไปแล้วนะครับ เรารู้แล้วครับว่าตัวนี้แต่เราก็ต้องมาทำการถ่ายให้ดูแล้วกันครับโอเคเรา เราก็มาวัดที่มิเตอร์นะครับ แล้วเราก็คร่อมที่ตัว C ครับว่ามันช็อตหรือเปล่า ก็ฟังเสียงเอาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จิ้มที่มิเตอร์แบบนี้เลยนะครับ เทียบ ground แล้วก็อยู่แบบนี้ เห็นไหมครับ มันช็อตนะครับ ชุดนี้มันก็ช็อตนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเราก็ถ้าเป็นอาการแบบนี้เราต้องหาตัวเสียออกนะครับ ซึ่งที่เราเจอก็คือตัว C ตัวนี้นะครับ ตัวเสียตัวเสียนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราจะยกออกเลยนะครับ ผมเห็นไหมครับ มันช็อตเนี่ยมา เรามายกออกกัน เราก็จะยกตัวสีออกเลยนะครับ แล้ว พอเรายกออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวัดอีกทีนะครับ ว่ามันหายช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค อ่าพอเรายกออกแล้วนะครับ ผมเราก็เอามิเตอร์มาวัดที่ลายเหมือนเดิมนะครับ ว่าลายจากหลังฟิวส์เนี่ยมันช็อตหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็เทียบที่กาวเลยนะครับ กาวเทียบกาว แบบนี้นะครับโอเคถ้าเป็นแบบนี้ก็คือช็อต ก็คือมิเตอร์ใช้งานได้นะครับโอเค เราไปจิ้มที่ตัวฟิวส์เลยแล้วกันนะครับ ว่ามันหายช็อตหรือเปล่า อ่า เห็นไหมครับ หายช็อตไปแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำได้คือเราต้องเปลี่ยนฟิวส์นะครับ โอเค เราเปลี่ยนฟิวส์กัน เห็นไหมครับ ฟิวส์ นะครับ ไม่ช็อตแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จากที่ตอนแรกมันช็อตแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ไม่ช็อตแล้ว แต่ที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือฟิวส์นะครับ ฟิวส์มันเสีย เราก็ต้องเปลี่ยนฟิวส์ด้วย ตัว C ตัวนี้นะครับ เราออกไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ มี ไม่ต้องมีก็ได้นะครับ บางตัวหายไปเป็นตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้อยู่ โอเค เรามายกออกอีกทีหนึ่ง อ่า โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ว่าแล้วก็จะมาดูกันว่ามันจะหายหรือ ตอนนี้เราก็ได้ฟิวส์สิบแอมป์มาแล้วนะครับผม เราก็จะใส่ฟิวส์ไปนะครับผม เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็ค ลายวงจรอีกที ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ช็อตนะครับ อาการช็อตแบบนี้เป็นอาการที่ช็อตไม่ยากนะครับ ช็อตไม่ยาก ถ้าทำเป็นก็ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าถ้าไม่เป็นก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ อันนี้อาจจะมีคำถามนะครับว่า <laughs> ช่างรู้ได้ยังไงนะครับ ช่างรู้ได้ไง มันเป็นประสบการณ์ในการเช็คและก็การวัดและการดูตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น แบบนี้นะครับ เป็นคือเรียกว่าประสบการณ์ล้วนๆนะครับ โอเค แล้วก็มาลองเปลี่ยนกัน อุ้ยฟิวกระเด็นนะครับ โอเค เรามาใส่กัน อ่า ตอนนี้เราก็ใส่ฟิวเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาทำความสะอาดชิ้นงานเรา ทินเนอร์หมดนะครับ ต้องจับจับขวดหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเติมแล้วกันนะครับ ซึ่งพอดีถ่ายคลิปอยู่ก็ ขาดช่วงนะครับ โอเค จุ่มไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับ ชิ้นงานเรา เดี๋ยวเราค่อยไปเติมทินเนอร์แล้วกันครับ ไม่ได้ดู โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เช็คกันอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันหายช็อตหรือเปล่านะครับ โอเค เราก็มาเช็ค อันนี้ก็คือ เราจะมาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าฟิวส์ที่เราใช้เนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเค ใช้งานได้นะครับ เทียบเก่าก็ไม่ช็อตนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำก็คือไป test นะครับ test อ่า ตอนนี้เราก็ได้ต่ออุปกรณ์หมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำคือเราก็จะ test นะครับ ว่ามันจะมีไฟช็อตไฟไหม้อะไรหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับ เราคิดว่าจากที่เราวัดลายตะกี้นี่คือมันไม่ช็อตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการเปิดเปิดเช็คกันนะครับ ว่ามันเปิดติดหรือเปล่า ถ้ามันเปิดมันเปิดติดก็ถือว่าปิด job เราไปแล้วกันนะครับ โอเค เราก็จะมาเปิดสวิตช์กัน โอเค เดี๋ยวเราขอดูนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่า ตอนนี้เรากำลังต่อจอไปนะครับ โอเค ตอนนี้มันติดขึ้นภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายกันให้ดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตอนนี้ติดแล้วนะครับ โอเค เราจะหันหน้ากล้องอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนหน้ากล้องนะครับ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดสวิตช์ที่ power นะครับ อ่า เปิดสวิตช์ power แล้วเราก็เปิดสวิตช์ที่เรา on นะครับ อ่า แล้วเราก็มาดูกันว่ามันติดหรือเปล่านะครับ อ่า เสียงมาละ เห็นไหมครับ ภาพมาเรียบร้อยถือว่าใช้งานได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ท่านขั้นตอนต่อไปก็แค่ประกอบ test นะครับ แต่คลิปของเราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังหาจุดเสียอยู่นะครับ โอเคก็ใครที่ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูถ้าอยากเข้ามาดูก็กดเข้าไปดูในช่องเราได้นะครับ เราก็จะมีการไลฟ์ทุกวันและก็จะมีการปล่อยคลิปทุกวันนะครับ ก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ